เหม็นว่ะ แต่มาแถวนี้ไม่ได้กลิ่นเว้ย
ถุงเท้าอับๆแบบไม่ได้ซักเนี่ยเหรอพี่
ใช่
กินเหงื่ออับหน่อยใช่ไหม
ตาม
อุ้ยตามึงมานี่เลยตรวจงานอะไรมึงตรวจกูจะบอกอะไรให้
ไม่ไอ้ตาเคยมาปรึกษาหนูแล้วหนูบอกมันว่ามึงก็ไปคุยกับน้องซีมึงเป็นหัวหน้า
เออมึงเป็นหัวหน้าจัดปองพูดดี
ทีมช่วยด้วย
เอาออกไป
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
คิวเปิดงานไปด้วยครับผม พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ความหมายของการเลี้ยงปลาคาร์ฟคืออะไรนะทุกคน
พี่พี่เอกตรวจทิมมี่ไทม์
เขาบอกว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟเราจะรุ่งเรืองเหรอ
พี่ตรวจทิมมี่ไทม์หน่อยครับพี่
ได้ฮะ
เฮ้ยพี่อยากเลี้ยงปลาตรงหน้าพิฆเนศอ่ะมีขายไหมตอนนี้กับซื้อซื้อสระว่ายน้ำมาเลยอ่ะ
คุณไป
น้ำนึงเลี้ยงปลาคาร์ฟอะไรเนี่ยให้ผมไปทำอะไรเนี่ย
เอามาตรวจ
ตรวจงานไงพี่
ครับปลาคาร์ฟสำคัญกว่าผู้เลี้ยงปลา คาร์ฟจริงว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟก็แค่หาปลามงคลคือยังไงแป๊บนึงเขาบอกว่าปลาคาร์ฟ
ปลาครับถือเป็นปลาที่ลงชนิดหนึ่งบ้านเราเลยครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งและความร่ำรวย
โอเคปลาไปตรวจงานแล้วซื้อเลย ปลาคาร์ฟ ตรวจอันไหนของใครยูหรือไอ
ตัวผมครับตัวผมครับตัวผม
อันนี้คือใส่แว่นตาไหมครับน้องชายมันแสบตาเหรอเวลาตัดงาน
คือบางที
โอเคก็มึงตั้งกับหนุ่มหล่อไหน
นี่ครับ
เอ๊ะขอนแก่นคนก็อยากรู้ความเป็นของคุณมาชื่อออกมาแล้วครับขึ้นต้นด้วย พี่ถามหน่อยดิตาล
ครับพี่
มึงเคยเปิดหน้าต่างอะไรกันปะคือแบบมันเหม็นอับๆมันเหมือนกับเหม็นสาบอะพวกมึงได้แบบเปิดหน้าต่างกันปะหรือไม่ค่อยได้เปิดเลยหรือเปิดแต่แอร์
เปิดแต่แอร์นะพี่
แต่พี่พุกกี้ตอนเช้ามาเขาก็น่าจะเปิดอยู่มั้ง
ใช่เขาก็ฉีดอะไรสเปรย์ปกติถูพื้นอะไรปกติพี่ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่
เหม็นปะ
เหรอ
ไม่ได้กลิ่นเหรอ
ได้กลิ่นพี่ได้กลิ่น
ไม่รู้ว่าเราอยู่ทุกวันมั้ง
น่าจะชิน
ชินพี่ผม
ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่
แต่มาแถวนี้ไม่ได้กลิ่นเว้ย
ใช่พี่แถวนี้ไม่มี
เออแถวนี้ไม่มี
เลย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
บอกนะ
ตรวจงานก่อนตรวจงานก่อน
มีพลังงานบางอย่าง
ขนลุกเลย
อะไรมานู
ไม่มีพี่ไม่น่ามี
ที่มันเหมือนถุงเท้าอ่ะ
โอเค
ถุงเท้าอับๆแบบไม่ได้ซักเนี่ยเหรอพี่
ใช่
กินเหงื่ออับหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่
อยู่อยู่พี่ฝากไปเอาน้ำโค้กข้างล่างให้พี่หน่อย
โอ้มาครับได้เลยครับพี่สักครู่ครับ
อืมหิวน้ำ
เป็นไรพี่
อะไร
โอ้ ชูหมดเด็กกู
ไหวไหมพี่
นี่อะไรชู เป็นไรพี่เป็นไร
เหี้ยน้ำตาไหลเลยมึง เหี้ยกูดมดมดมอ่ะตัวมันแม่งโคตรเหม็นเลยฮะ
พี่ก็เลยกินอ่ะ
เออเนี่ย
ใช่พี่ของจริง
ของแค่ของแค่
นี่ของแท้
ภาณุอย่าไปทักนะมันน่าเกลียด
ใช่พี่อย่าไปทักนะ
เออเดี๋ยวน้อง
เอาแล้วมึงไม่บอกมันนะ
เอาผมไงอ่ะพี่
บอกไม่ได้
เอาไม่ไม่บอกมึงไม่หัวหน้าต่อลูกน้องมึงอ่ะ
โอ้โหพี่มันบอกไม่ได้
ทำไม
เอาผมต้องบอกเออยู เอาอย่างนะ
ไม่
ตัวเหม็นนะยู
มึงเป็นหัวหน้าเขามึงบอกได้ทุกเรื่อง
อันนี้เขาก็
ไม่ผมว่าเรื่องงานอะได้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่อง
เก้าอี้เนี่ยกูนั่งเก้าอี้นี้
เอาไปทิ้งเถอะ
คือเก้าอี้ติดกินตัวมันน่ะ
ไม่ผมบอกไม่ได้เรื่องงานนะบอกได้แต่ถ้ามันเป็นเรื่องอันนี้เรื่องส่วนตัว
ไม่แต่มันมึงพวกมึงอยู่กันได้ยังไง
มันก็ต้องทนไงพี่
พี่เอกจะดมตัวพวกผมไหมล่ะ
แล้วพวกมึงไม่ไม่แล้วพวกมึงจะทนกันเป็นปีเลยเหรอวะกูปวดหัวเลยอ่ะ
มันก็บางวันพี่บางวันก็เบาบางวันมันก็อื้ออื้ออื้อ
ไม่
วันนี้วันนี้
ไม่มึงควรบอก
วันนี้ประมาณวันนี้แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ทำงานอะ
แล้ว
ใช่เสร็จแล้ว
เฮ้ยเอา
เออแม่ง
ไม่พี่พี่เอกเขาชอบน้ำแข็งเต็ม
เออ
โค้กซีโร่ด้วยนะ
ไปเอา
เอาโค้กอะไรมาเนี่ย
เอาโค้กที่อยู่ข้างล่างเลย
อ๋อ
ซีโร่ป่ะ
ซีโร่
ไม่น้ำน้ำแข็งน้อยป่ะ
น้ำแข็งน้อย
เออไปเอาน้ำแข็งเพิ่มหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว น้ำแข็งเวลาจะใส่ก้อนหนึ่งแบบเช็คดีๆนะ ดูดูละเอียดละเอียดหน่อย ทุกก้อนอะที่ใส่ลงไปว่ามีฝุ่นหรือเปล่าเออ
เลือกมาให้
ใช่พยายามคัดสรรหน่อย
มีคนละอันนะ
คนละอัน
นี่คนละอันนะ
บอก
อย่าเล่นกับระบบนะไม่ได้นะ
แท้นะ
ของแท้นะ
เฮ้ย
ไม่บางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าแบบ
ส่วนตัวหาในส่วนรวมมันได้กลิ่นมันส่วนรวมเนาะ
ไม่รู้สึกว่าแบบเราไปลุกล้ำอ่ะ
แต่มันอ่ะมันก็แล้วแต่วันใช่ไหมกลิ่นเปอร์เซ็นต์วันนี้มันหนักจังวะ
วันนี้ประมาณเออผมว่ารู้สึกวันนี้แปดสิบ
คนลุกจริง
มันเครียดไม่ใช่
วันไหนที่มันเครียดอะมันจะแบบว่า
อ๋อวันนี้วันนี้ลงคลิป
ไม่คือมันเป็นตัวอะไรเหี้ยแล้วมีกลิ่นมันมาไปไหนที่พวกมึงรับมากันเนี้ย
เหมือนมู่หลานไง
กลัวแล้วมันจะมีปล่อยกลัวปล่อยกินนะปล่อย
แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างแบบว่าคืบนิดนึง
มาแล้วพี่
โอเค
พี่ทำให้
คนครับหลังจาก
กันไปพี่
นั่ง
ยี่สิบนาที
รอไก่ทอด
ไก่ยังไม่มาเลยเอาเมนูใหม่แล้ว
เออตอนที่เปลี่ยนอันเนี้ยไอ้ทำแนวคลิปเก่าให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยโอเคปะ
ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมแก้ให้
ถามหน่อย เคยไปดูสุขภาพช่องเหงือกหรือฟันปะ
อ๋อตรวจงาน
ไม่พี่จะบอกว่ากินหวานบ่อยๆระวังฟันผุ
ใช่
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยพี่งานเยอะมาก
หรอ
เครียดใช่ไหมช่วงนี้
ก็นิดหน่อยครับพี่มี
เครียด
ใช่ครับพี่
โอ้ยเด็กเว้น
พอรู้เดี๋ยวเขาไปหาวันยังว่านะ
ตันคลิปนี้มึงตรวจเลยแป๊บนึงคลิปนี้มึงตรวจเสร็จลงมาหากูด้วย
อ่ะพี่
พี่ตรวจงานก่อน
ไปหาพี่เอกก่อนต้องตรวจงาน
อุ้ยตามึงมานี่เลยตรวจงานอะไรมึงตรวจกูจะบอกอะไรให้ ไม่มันเหม็นมาก
แบบเดียวตรวจ
ไม่แป๊บนึงถ้ากินฝั่งเนี้ยมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องกินอาหารให้ฟันผุ
ผมก็เคยคุยกันอย่างนี้แหละแต่ว่า
ไม่ฟันมันผุเกินแล้วมันไม่ปวดฟันบ้างเหรอวะคือมันเหม็นมากครับทีม
ไม่อาจจะไม่มีเวลา
อันนี้ถามจริงในในทีมงานใครได้กลิ่นทีมงานใหม่บ้าง
เขารู้กันหมดอ่ะพี่
หรอ
ไอเมย์ก็รู้ใช่ป่ะ
หนูสัมผัสมายาวนาน
อ้าวไม่มีคนบอกกับแป้ง
ใครจะกล้าบอกพี่แป้งกล้าบอกป่ะ
ไม่เคยคุย
มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ส่วนตัวอะไรมันส่วนรวม
ไม่ไอ้ตาเคยมาปรึกษาหนูแล้วหนูบอกมันว่ามึงก็ไปคุยกับน้องซีมึงเป็นหัวหน้า
เออมึงเป็นหัวหน้าตัดต่อมึงพูดดี
เปิดใจ
เอาเราก็พูดแต่เรื่องงานไง
มึงบ้าปะเนี่ย
เปิดใจคุยพี่ยังบอกไอ้เก่งให้ซื้อที่จักรแล้มาทาเลยมันก็ตัวเหม็นเหมือนกัน
ไอ้เก่งจะกำลังเหม็นเหรอ
เออแรกเหม็นจัดเลย
ประมาณไหนอะ
เหม็นมากจนแบบ
อ่ะถ้าถ้าผมจะได้กลิ่นนี้ผมต้องได้กลิ่นเหมือนเหมือนอะไรในชีวิตประจำวัน
ขี้แมวอ่ะ
คือมึงมึงนึกภาพตอนมึงเป็นนักเรียนตอนกลางวันอ่ะมึงเล่นฟุตบอลเสร็จแล้วมึงไปนั่งอัดรวมกันอ่ะอันนั้นก็เหม็นแล้วใช่ไหมสองเท่าอันนี้สิบเท่าบนห้องนั้นนะตอนเนี้ย
คนลุกเลยอ่ะฟูเลย
จริง
มีวิธีอื่นไหมอ้อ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 ม
ไอ้พี่บอกเก่งมึงตัวเหม็นมากเลยแล้วมันอีกวันนึงมันก็
เออไอ้เก่งมานี่ดิเออทำไมแป้งเป็นหัวหน้า production แป้งก็บอกแล้วพอรู้ตัวว่าบอกว่าตัวเหม็นมึงมึงเป็นยังไงต่อเก่ง
ผมก็ไปซื้อครับพี่
เออแล้วมึงอายคนปะ
ก็ไม่นะพี่เขาบอก
ไหนไหนไหน
หอมแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เอายังไม่ซื้อเหรอ
ฉีดแล้วนะพี่
เหรอ
เออเนี่ยเห็นป่ะมันไม่อะไรมึงก็บอกเขาดิแป้งเป็นหัวหน้าอย่างนี้มึงก็ต้องเป็นมันบอก
แก้ไขเฉพาะหน้าก่อนได้ไหมพี่วันนี้ตรวจงานก่อนตรวจงาน
ไม่
แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
ประกาศลงนะครับทีมคลิปเลื่อนลง
วันนี้เวลาเวลาเขาเครียดมากกลิ่นจะแรงมาก
คือกูกูจะอ้วก
วันนี้
เหมือนมูหลานอ่ะมูหลานเวลาตกใจเป็นไง
ตอนตอบ
เออแล้วห้องแต เลย
ไม่พี่บอกว่าไงมึงก็บอกตาล
ไม่แต่ว่า
ไม่มึงติดอะไรอันเนี้ยไอ้กิ่งเข้ามาสองเดือนไอ้แป้งยังบอกเลยอันนี้เข้ามาสองเดือน
คุณไม่ใช่เขาเข้ามาใหม่ไหมมันอาจจะไม่ได้สนิทกันขนาดนี้แป้งมันสนิทเร็วไง
แป้งสนิทกับไอ้เก่งเร็วเหรอ
มันเหมือนหักหน้าคุณเข้าใจปะ
หนูไม่ได้สนิทกับมันหรอกพี่
เออ
ไม่ใช่มันเหมือน
ไม่แบบเก่งเรารู้นิสัยน้องว่าเอ้ยน้องเป็นคนอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็บอกได้แต่ว่าอย่างผมดูเงี้ยก็
มันก็เงียบ
sensitive อะพี่
เราเราอย่างนี้ได้ไหมเราโรลแล้วก็เขียน test me แปะไว้แล้วก็แบบแอบยื่นให้
ไม่แล้ววัน
บอกเขาเถอะ
แล้ววันปีมงปีใหม่ทำไมตาไม่ซื้ออะไรสเปรย์อะไรให้เขาฉีดล่ะ
เอาเอานี้กูรู้วิธีแก้ปัญหาแล้วเอาสเปรย์ดับกลิ่นมาแล้วก็เอาแบนให้กูหน่อยกูจะขึ้นไปฉีด
ไม่แล้วพี่จะบอกว่าอะไรอยู่ๆไปฉีด
บอกว่า
ใครกินกะปิในห้อง
ไม่ไม่บอกว่าเหม็นอับว่ะห้องนี้ฝุ่นเยอะอันนี้ปกติกันฝุ่นไปไม่มีรู้
สเปรย์กันฝุ่น
แล้ว
ขอสเปรย์หน่อย
เอาอยู่นู่นนู่น
ๆพอรู้แล้วตัดต่อจะไม่ตายเหรอ
ฮะ
มันอยู่ไม่ได้นะ
อันเนี้ยมันไม่ตายเข้าใจป่ะแต่อันนั้นเสียชีวิต
พี่จริงเหรอ เอาได้เลยครับผมผมไว้ใจพี่
จริงๆทำไมไม่เป็นหน้าที่คนอื่นขึ้นไปฉีดทำไมต้องกูเป็นซีโอต้องขึ้นไปฉีด
สู้ๆพี่
พี่กินมันตีกันพี่ กินมันตีกันพี่
จริงช่วยด้วย
เอาออกไป
ไม่เกี่ยวด้วย
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
ใช่ปะ
คือเมื่อกี้เราติดกินลาเวนเดอร์
นี่พี่แป้งกับพี่ติ๋มนี่ ไปแค่ตรงนี้ไปแค่ตรงนี้นิดนึงลองดู
ไปลองดู
ลองดูพี่
หอมขึ้นเลย
ค่อยๆนะอันตราย
โอ้โหแต่แกเอาอะไรเลยแค่นี้เองฮัลโหล
Ku menahan rasa sakit.
ตัน มึงรับตัวอะไรเข้ามาที่ประตู
อันนี้กลิ่นสเปรย์แล้ววะ
ไม่โอ้โหคนลุกเลยใช่เมื่อกี้กูขึ้นไปอ่ะกูแบบใส่แมสแล้วนะ
ผมยังไม่เข้าห้องเลยผมเข้าไม่ได้
ครับพวกไอ้ขับไอ้ไก่
อยู่น้องชาย พี่หิวน้ำอ่ะ แล้วน้ำพี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่ได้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 
ลงไปเอา
เออลงไปเอาลงไปเอาน้ำให้หน่อยลงไปเอา
จะอยู่กันยังไงวะ
ไอ้ก๊อฟใส่แมสอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วใครมา ปิดกั้นอีกไว้แล้ว
ใครมา
สเปรย์
ใครมา
สเปรย์
กินมากินมา
ก็ทำไมไม่เมาเอง
ไม่ก็
เฮ้ยมันดูกินมากมันดูกินมาก
น้ำมาแล้วพี่
ใครเอาน้ำอ่ะ
เดี๋ยวจะเอาน้ำไหมพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาน้
พี่เอ่อพี่ข้างบนนะครับ
ำอ๋อโอเค
พี่เอกตรวจงานอีกไหมครับพี่ งานผมยังไม่ไม่เสร็จเลยพี่เมื่อกี้พี่ดูนิดเดียวเองครับ
พี่ว่าวันนี้เลื่อนลงดีกว่าพี่ว่าคนไม่ดูหรอกลงไปคนก็ไม่ดูหรอกเนี่ย
พี่แต่ว่า
อยู่พี่ว่ารีบขึ้นไปดีกว่าน้ำแข็งมันละลายแล้วน้องเดี๋ยวก็ไม่ได้กินน้ำเย็น
แต่ว่าคิดคิดงานพี่พี่จะขึ้นไปตรวจอีกไหมครับ
ๆไม่เป็นไรไม่ลงเนี่ยไปก่อนน้องขึ้นไปก่อนพี่แม่งเหมือนเวียนหัวแบบแพ้ท้องเลย
พี่พี่ทีมขึ้นขึ้นดูไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาลไปดูให้วันนี้พอดีวันนี้พี่ติดไองานข้างล่างนิดนึง
พี่ประชุมเรื่องคลิปก่อนสิบนาทีป่ะ
โอเคได้ได้
พี่
วันนี้รู้สึกมัน
มันเกินไปป้านเนี้ย มันอยู่ในกองร้อย
ผมว่าค่าย
เวลาเขาเนี้ยหนึ่งสองสามเขาเลยยี่สิบคนอ่ะ
แต่นี่ไม่มีหนึ่งสองสามเลยนะ
ที นึงแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว
ร้องร้องปั่นปวดอ่ะอยากอ้วก พี่มองว่าต้องทำให้ตัวมันเปียก มันจะได้ไปอาบน้ำ
ทำไงอะพี่
เล่นสงกรานต์
เอาฉีดน้ำใส่หัวมัน
สงกรานต์เดือนมีนะบอกว่าซ้อมในสงกรานต์เขาจะได้ยี่สิบกว่าวันเนี่ย
ไม่ไม่พี่ว่ามันยับยนไป เดี๋ยวพี่นะจะบอกเฮ้ยพี่มาตรวจงานแล้วพี่เหมือนสะดุดน้ำสาดสาดสาดเลย
เบสเอาน้ำมาเลย
แค่นั้นเองจบไม่ต้องมาเล่นสงกรานต์เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ฝึกขาสาดแม่งเลย
แล้วบอกมันว่าไปอาบน้ำ
บอกว่าเฮ้ยพี่เฮ้ยยูพี่ขอโทษมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันตากแอร์เดี๋ยวมันเป็นบาด
พี่แล้วเก่งเก่งเก่งรีบเตรียม
มึงนี่ไม่เป็นเลยอยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ผ้าขนหนูสบู่อะไรเรียบร้อยเลย
เตรียมเซ็ตเดินตามพวกกูไปเลย สวัสดีครับ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ย อุ้ย
โอ้ยยู
อ้าวพี่
พี่ขอโทษพี่สะดุดลง ยูพี่ขอโทษ
ออมพี่
ยูพี่ขอโทษ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันช็อตนะ
มึงไปอาบน้ำก่อนขอโทษขอโทษ
พี่ตัดไม่ได้เดี๋ยว ไอ้มันแก้ไม่ทันพี่
ไม่มึงไปอาบน้ำก่อนตัวมันเปียกมันตากแอร์
พี่แต่ว่ามันมันเหลือไม่กี่ชั่วโมงก็จะต้องลงแล้วพี่เดี๋ยวมันแก้ไม่ทันไงเดี๋ยวพี่ก็ต้องตรวจอีก ใช่
แต่ว่ามันจะลงแล้วจริงๆอ่ะพี่
ใช่ใช่ใช่พี่มันมันแก้ไม่ทันจริงๆพี่
นั่งดูก่อนไหมนั่งดูก่อนไหม
มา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 ไม่เป็นไรมึงไปอาบน้ำก่อนมึงไปอาบน้ำก่อน
พี่
ไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยว ไม่ทัน
พี่มัน
พี่ลง เห็นไหนพี่ ไม่นะ
ไปคุยกันลากมะม่วง มึงจะไปไฟผิดเหรอ
ไม่จริง
อะไร
เรื่องจริงพี่งานงานมันลงไม่ทัน
โอเคพี่เข้าใจเดี๋ยวพี่ขึ้นไปตัว
ไม่แต่มันเหลือไม่กี่นาทีเลย
กูอยู่ไม่นาน
แก้ไม่ทัน render มัน render นาน
ครับ มึงกินน้ำพริกน้ำปลาไม่เอา เออพี่ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวไม่สบาย
เออไปอาบน้ำก่อน มึงไปอาบน้ำก่อนไอ้ยู
ไม่ทันจริงพี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอกไปดูระหว่างยูไปอาบน้ำ
เออมึงไปมึงไปนั่งก่อน
พี่พี่ถึงขึ้นไปดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตาลอันนี้ที่ติดงานไอ้เนี่ยบัญชีเยอะมากเลยอะ
วันนี้พี่ตาลเขาดูเขาดูแล้ว
ไอ้เจ๊งมึงไปตรวจงานแทนกูดิ
เก่งไอ้เก่งอะไรวะ
มึงจะมาจับตัวกูพี่ไม่พอไม่ใครมาจับตัวพี่พี่หกตัว
งานมันจะไม่
พี่ว่าบางทีเรายืนไกลๆกันหน่อยเดี๋ยวเป็นโควิดเดี๋ยวไปโควิดจะไปเดี๋ยวไปคุยตรงกลางจะไปเดี๋ยวไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขึ้นมาไปเลยขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปตรวจ
พี่ว่าผ้าไหมพี่โอเคโอเค
ไปอาบน้ำแต่พี่ขึ้นมาอีกห้าทีไม่เป็นไรวันนี้ลงเลทได้คนดูรู้
มันมันเลทไม่ได้พี่อันนี้ไองานนี้มัน
เออมันเลทได้กูเป็นเจ้าของช่องมันเลทได้น้องมึงขึ้นไป
พี่แค่เดินขึ้นไปตรวจให้ผมแป๊บเดียวเองไปพี่ไป
อุ้ยไม่ต้องมาจับเราไม่รู้จักกันขนาดนั้นพี่มาจับตัวกันน้องขึ้นไปก่อน
ไปยูขึ้นไปก่อนเร็ว
เดี๋ยวขอบคุณมากพี่พี่ขอบคุณมากเอาข้าวเหนียว ข
อบคุณพี่
เอาอีกคนได้ไหม โอเคได้ นี่ขึ้นมาแล้วพี่
เดี๋ยวมันขึ้นไปละตากูถามหน่อยทำไมกูน้ำเปล่าเทมันกลายเป็นน้ำแบบกลิ่นน้ำปลามาจากตัวมันเลยอะอย่าบอกนะมันฟิวชั่นแล้วมันโดนเหงื่อมัน
คุณหายไปไหนอะเมื่อกี้คุณหายไปเลยนะ
ตอนนี้
ฮะ
อืมกิน
จะอ้วกเหมือนกัน
เออ
ไปหาอะไรกิน
ไม่ได้ผลว่ะพี่
ตาล
ครับ
พี่ให้ตัดต่อ work from home ตลอดชีวิต
ไม่ได้
วันนี้เลย
ไม่ได้
มึงไม่ต้องมาแล้วบริษัทนี้บอกทุกคนทำงานกันออนไลน์มา
ไม่ได้คุยงานกันยังไงอะพี่คุยงานยาก
มึงก็คอคุยกันดีกูให้ work from home ไม่แล้วมันบ้าอะไรมันมาขยันตอนนี้กูถามหน่อยคือแบบมันขยันอะไรนั้นมึงควรอาบน้ำก่อนไหม
นั่นน่ะสิ
หรือมันยังเปียกไม่พอวะ
หรือมันยังเปียกไม่พอ
ไม่พอหรอกกูเอาหมดแก้วพี่นาสี่แล้วเนี่ยเทให้มันอ่ะคืนนี้หมดแก้วพี่นาสี่แล้ว มันยังไม่เปียกเหรอวะบ้าไปเนี่ยจริงนี่แก้วมันก็ใหญ่นะ
ไม่กล้าบอกอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
หาวิธีทำให้มันไปอาบน้ำได้
โอเครู้แล้ว
น้ำศพ
บอกมันไปยืนข้างสายแบบกูถีบลงไปเอง
โอ้ยแรงเกิน อยู่ๆจะไปบอกน้องมัน
ก็ต้องคิดดิมึงก็ต้องคิดว่าให้มันไปยืนหน้าสายยังไง
ชวนมันไปถ่าย TikTok ไป
บอกอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ สุ่มถีบคนตกน้
ได้นะ
ำเอาได้เหรอ
เออ
คนชอบอะไรสุ่มๆนะ
เออเดี๋ยวเขาบอก
เอาได้ปะเนี่ยได้จริงเหรอ
เขาต้องปิดตาแล้วเดี๋ยวเขากระซิบบอกเลยว่าคนไหน
ไม่ไม่ต้องปิดเลยเดี๋ยวเขาเปิดถีบแม่งเลยฮะ
แกล้งเขาภาณุก็ปิดตาไปนิดนึงเดี๋ยวเขาบอกให้ว่าคนไหน
ได้ ได้ได้เดี๋ยวเขาปิดอย่างนี้
อ๋อพี่ตาพี่เอกนะ
ใช่แล้วพี่ก็แบบใบ้ให้ว่าคนไหน
แล้วก็
เออใครดวงซวย
จะได้ดูแบบดวงซวย
ใครจะดวงซวยขึ้นอยู่กับคุณทับทิม
ใครจะไปตาม
ไปมึงไปเลยไปกูไปรอที่สระน้ำ
เจ้าของห้องอะมึงไง
กูรอที่สระน้ำ let's go
เกมวัดดวง Epic Time ใครจะดวงซวยสุดมาดูกันค่ะ ภาณุปิดตาไว้ ทุกคนสลับที่ได้ ภาณุเริ่มจากกับเอกภาณุเริ่มจาก โอเคนะ พร้อมนะ สามสองหนึ่งภาณุเลือกค่ะ
お前はもう死んでいる。
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยี่สิบสองนาฬิกาฝ่ายขวายิงเพื่อหวังผล
จะไปแล้วเหรอ
ใช่ พักอยู่นี่นานพอแล้ว
อะไร พี่ว่าเล่นใหม่ดีกว่าวะเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ฮะ
ถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทัน
เออ
ไม่ไม่ต้องเอาภาณุดิผ้าแดงมันเปียกหมดแล้วมันจะเปลี่ยนยังไงล่ะบ้าปะเนี่ย
ก็ก็บอกสองไง เอาลงไปทำอะไรขึ้นมา เอาไม่บอก ระวังรถระวังรถ พี่ว่าเราอ่ะ กลิ่นตัวแรงมากเลยน้องพี่ว่าเราต้อง ต้องต้องต้องดูแลตัวเองกว่านี้ตอนนี้คือทั้งสตูอ่ะเหม็นเรามาก
นี่อย่าเลย
ไม่ไม่อันนี้บอกดีกว่าน้องเพราะสุดท้ายมันอยู่กันไม่ได้มันเหม็นเกิน
ไม่มันเป็นเรื่องส่วนตัว
ตัวเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอพี่
สุดๆ พี่ไม่ได้ว่าเว้ยแต่ว่าพี่อยากให้เราปรับตัวเองให้อยู่คนอื่นได้พี่มองแล้วทุกวิถีทางบอกมึงตรงๆแหละไปเปลี่ยนตัวเองน้องทารักแร้หรืออาบน้ำแบบที่มันแบบระงับกลิ่นกายเว้ยกลิ่นตัวเหม็นมากแล้วก็กลิ่นปากมึงอ่ะพี่ว่าน่าจะฟันผุเว้ยพี่มองว่าเราแบบไปหาหมอฟันด้วย
แล้วพี่มาคุยแบบนี้พี่คิดว่าผมรู้สึกยังไงเนี่ยเหมือนเหมือนผมเดิ่นลุมอ่ะพี่
ไม ไม่ที่นี่มันก็กันเอง
พี่เห็นผมเป็นตัวตลกอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่น้องพี่หมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองตอนนี้ไม่มีใครอยู่ได้
ไม่ผมผมรู้ว่าผมต้องเปลี่ยนตัวเองพี่แต่ว่าอันเนี้ยพี่เหมือนพี่จงใจมาแกล้งผมอ่ะจริงๆอะพี่ชวนผมขึ้นไปคุยอะไรข้างบนก็ได้แบบไม่ต้องให้คนอื่นมารู้แต่ว่าอันเนี้ยพี่มาคุยกันแบบเนี้ยแล้วแบบผมจะ เอาหน้าไปไว้ที่ไหนอยู่ที่เนี่ยพี่แล้วผมต้องมาทำงานตลอดทั้งวันแล้วคนอื่นเขาจะมองผมยังไงวะพี่พี่สะใจใช่ไหมพี่สะใจใช่ไหม
เฮ้ยที่เมื่อกี้พูดอะล้อเล่นจริงๆเราไม่ได้ตัวเหม็นเลยน้อง จริงตัวเราไม่ได้เหม็น ที่พูดเล่น มันเป็นมุกมันเป็นมุกอย่าคิดเยอะ
มันไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องไห้น้องมันไม่ได้เหม็นที่ล้อเล่นน้อง
นี่มันไม่ทันแล้วพี่เข้าใจว่าที่คุยกันแบบเนี้ย
ไม่ได้เหม็นจริงๆอยู่เชื่อพี่พี่ไม่ล้อเล่น
มันไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ยน้อง
พี่ดูคนอื่นเขามอง
น้อง
ไงพี่
น้อง โอ้ยน้องมันไม่ได้เหม็นเลย
กอดแน่นๆหน่อยจะขอโทษเขาก็กอดแน่นๆหน่อยขอโทษเขาก่อน
พี่ทำอย่างนี้มัน
ไม่เราล้อเล่นเราไม่ได้เหม็นเลยน้องเนี่ยจริง เออนั่นมันไม่ได้เหม็นไปเข้าทางบ้านเถอะ อะไรอ่ะหัวเราะอะไร
กลิ่นมันไม่คุ้นบ้างเหรอ
ฮะ
กลิ่นมันไม่คุ้นบ้างเหรอไหนยูกอดพี่เอกใหม่ดิ
พี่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 
กอดแน่นๆแน่นๆแน่นๆแน่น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 
คนเลยพี่
เขาเรียกว่ากรรมตามสนอง ว้าว กรรมตามสนอง
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อนก่อนเอาหลังก่อนก่อนเอาหลังมาตรงเนี้ยตรงช่วง แล้วค่อยค่อยอยู่อม
อยากให้ถึงคอแล้วเดี๋ยวมันเห็นใส่เสื้อเดี๋ยวมันเห็น
พอแล้ว
พอแล้ว
ไป
ไปแล้วมึงมึงอมแล้วไปบ้วนทิ้งไหมอมแล้วบ้วนอมแล้วไปบ้วนไหม
ถ้ามึงกอดใครไม่ได้คนหนึ่งกูไล่มึงออก ตามถ่าย เฮ้ยเฮ้ย